มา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  เฮ้ย เฮ้ย ฮะ อันนี้ก็พาคุณยายเดิน ออกกำลังกายนะครับ เพื่อจะไป ลงอาบน้ำ นะครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากจะ มีจิตเมตตาสงสารนะใช่ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอกดติดตาม ช่องคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับ วันนี้ก็ มีความยินดีนะครับ ที่จะลงดูคลิป ของคุณยายนะครับ ช่วงบ่ายเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็วันนี้ก็คุณยายจะไปอาบน้ำนะครับ คุณยายกำลังจะเดินไปนะครับพอดีนะครับ ครับ คุณยายก็จะเดินลงอาบน้ำนะครับ วันนี้ก็มี พาคุณยายลงแต่กลางวันหน่อยนะครับ ทุกวันนี้ก็คุณตาจะ ลงคลิปช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็ ช่วง เที่ยงกว่าๆนะครับ พาคุณยายลงอาบน้ำเพื่อคลายเครียดนะครับ ออกกำลังกายนะครับ กับช้างแก่ช้างชรานะครับ ต้องติดตามดูนะครับ ช่วยเหลือ ให้เขามี สุขภาพแข็งแรงนะครับ เนื่องจากคุณยายก็ฟันหลุดนะครับ แก่แล้วนะครับ ช้างชรานะครับ อันนี้ก็จะลงน้ำแล้วนะครับ คุณยายจะเล่นน้ำ อาบน้ำอย่างสดชื่น สบายนะครับ ไปได้เลยยาย ครับนี่ ไปเลย ลงอาบเลย นะครับในช่วงกลางวันนะครับ เที่ยงกว่าๆถอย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 ยายถอย เฮ้ย เดินไปลงไปอีกไป ลงไปลึกๆไป เฮ้ย เฮ้ยเนาะ เฮ้ย นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอน นอนยายนอน นอนลงเร็ว เฮ้ยนอนลงนอนลง นอนลง เจ็บลง ครับคุณยายก็แก่แล้วไม่กล้ามุดน้ำนะครับ แต่คุณยายกลัวน้ำ ส่วนมาก เขาก็ดูสภาพร่างกายของเขาก็ เป็นช้างแก่ช้างชรานะครับ ซึ่งเนื่องจากคุณยายก็ อาการ ของเขาก็ กินหญ้าไม่ได้ก็เต็มที่เท่าไหร่นะครับเนื่องจากฟันหลุดนะครับ ถ้าฟันไม่หลุดเขาก็จะไม่เป็นไรนะครับ เขาจะเล่นน้ำธรรมชาติของคุณยายนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากจะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามสักตะไคร้ให้ติดตามคุณยายด้วยนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจให้กับคุณยายช้างแก่ช้างชราของเรานะครับ คุณตาก็วันนี้ก็มาช่วงบ่ายก็พายายลงเล่นน้ำไปก่อนนะครับ ยายอาบน้ำเลย บน บนสูง บนสูงบนสูงบน บนสูงบน บนสูง บนบนบน บนสูงบน บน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  บนสูงบน บนสูง ครับกลัวน้ำอาบน้ำไม่ได้น้ำนะคุณยายนะครับ บนสูงบน บน บนสูงบน บน บนสูงบน ตักจก จกเลยจก บนสูง บนสูงบน เห็นไหมเนาะแม่ไปตูไหม ครับคุณยายก็จะขึ้น ถูต้น ถูดินนะครับ ขึ้นมาเล็มหญ้าแถวนี้นะครับขึ้นมา ครับคุณยายก็ลงขึ้นจากน้ำมาก็ มาเล็มหญ้าแถว ป่านะครับ นี่คุณยายกำลังกินอยู่นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้กับคุณยายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช้างแก่ช้างชราอย่างคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้คุณยายได้ลงมาแต่กลางวันนะครับเนื่องจากคุณตาว่างธุรกิจมานะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากจะ เมตตานะครับ สงสารคุณยายทองพูนใจดีของเรานะครับ ซึ่ง คุณยายก็ฟันหลุดต้องมาเล็มหญ้าอ่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มี ให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงที่ดีขึ้น นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าคุณยาย จะร่างกายไม่ค่อยจะค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ขอเชิญแม่ๆทุกท่านนะครับที่มีความเมตตานะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับของคุณยายจะได้เล่นจะได้กินเล็มหญ้า แถวในป่านะครับ อยู่ใกล้อ่างน้ำนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านที่ได้มีกำลังใจให้เป็น สิ่งที่ดีให้กับคุณยายของเรานะครับ เป็นช้างที่ เนื่องจากคุณยายฟันหลุดนะครับ เล็มหญ้าก็ต้องหา หญ้าอ่อนๆถึงจะกินได้นะครับ วันนี้ก็ ขอฝากกับคุณแม่ๆทุกท่านท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากจะ ท่านใดที่ จะเมตตานะครับช่วยเหลือคุณยายนะครับ ช่วงนี้ก็อาหารเม็ดก็คุณยายก็หมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัจจัยที่จะ ไปซื้อมาให้คุณยายได้กินต่อนะครับ ก็ทุกวันนี้ได้บดหญ้าก็กิน หญ้าเปล่าๆนะครับก็ไม่มีอาหารเสริมนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคุณยายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะครับ มายายมามามา ฮะ ครับก็อันนี้ก็แค่นี้ก่อนขอกราบสวัสดีคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านใดที่ ขอสำหรับวันนี้และขอช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับคุณยายด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันก่อนสวัสดีครับ